สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย เราก็ได้เดินทางกันมาถึง
เรา
EP ที่ 11 กันแล้วภารกิจใน
ภาร
EP นี้นั่นก็คือการตามหา Stronghold หรือประตู The End นั่นเองก็มาดูกันว่า EP นี้เราจะเจอกันหรือไม่เนาะอาทิตย์นี้บอกเลยว่าเรามีภารกิจก็คือจะต้องไปตีมังกรให้ได้จ้าก็คือเอาให้มันจบๆสักทีเนาะเพราะเราจะได้ไปทางอื่นกันบ้างก่อนอื่นเลย
เอา แต่
ก่อนที่เราจะออกตามหาประตู The End หรือว่า Stronghold นี้เราจะต้องมีลูกตาไฟนั่นเองหรือลูกตา Enderman ที่แบบผสมอะไรแล้วมันเรียกชื่อว่าอะไรนะก็ได้เดี๋ยวขึ้นไว้หน้าจอแล้วกันนะจำไม่ได้ก่อนอื่นเราก็เจอพวกลอบยิงเราก็ต้องจัดการมันก่อนนะคือมันหลบเก่งมาก แต่ก็บอกเลยว่าไม่รอดฝีมือฉันจ้าเอาง่ายๆแล้วขอเรียกว่าอะไรว่า
แต่
Ender Portal แล้วกันนะเพราะมันเป็นแบบดวงตาที่จะนำพาเรานั้นไปสู่ประตูนะประตู The End นะจะประตูนรกอะไรและสิ่งที่ต้องมีเลยนะคือ
ก่อน
Ender Pearl กับแท่งไฟนั่นเอง หรือว่าแท่งไฟที่มันมาจาก Blaze นั่นแหละแล้วก็หาได้จากแบบฟาร์ม Enderman นั่นเองแล้วก็แท่งไฟก็จากฟาร์ม Blaze นะที่เราหาเตรียมไว้เดี๋ยวเราจะไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีนี่ตกเดี๋ยวก่อนนะก็สองสิ่งนี้สามารถหาได้ง่ายๆเลยนะคือจากในนรกจ้าก็จะอยู่ที่ป่าฟ้าแล้วก็ที่ปราสาทเนเธอร์นั่นเองเนาะก็ก่อนตอนอย่างแรกเลย เรานั้นจะไปฟาร์ม Ender Pearl ที่ป่าฟ้าก่อนเพราะว่านะจุดนี้จะเป็นจุดที่ Enderman เกิดเยอะมากที่สุด และนี่เราก็มาถึงป่าฟ้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็บอกเลยว่าการมานรกทุกคนก็อย่าลืมหา biome นี้นะเพราะว่ามันแบบมันสำคัญมากๆในการจะไปตีมังกรนะเพราะที่นี่จะเป็นจุดที่ Enderman เกิดกันเยอะมากๆโอเคเมื่อเรามาถึงแล้วนะจะเป็นจะต้องสร้างจุดที่หลบภัยนะเพราะว่า Enderman มันสูง3บล็อกแต่ที่หลบภัยนั้นเราจะสูงแค่2บล็อกจ้าส่วนบล็อกที่3เราจะสร้างเป็นแบบเพดานปิดไปเลยนะเพราะว่า Enderman มันจะไม่สามารถตีเราถึงนั่นเอง และเมื่อเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยืนให้คงที่นะให้แบบอยู่ตรงจุดกลางนะไม่งั้นเดี๋ยว Enderman จะตีเราถึงและอย่างต่อไปเราก็มองหน้า Enderman เลยจ้าก็บอกเลยว่าพวกนี้มันค่อนข้างจะแบบมโนว่าตัวเองหล่อนะที่จริงแบบไม่ได้อยากมองเลยเนาะแต่ก็งงอ่ะคือแบบเดินมันผ่านก็แบบคิดว่าเรามองหน้าไม่รู้ว่ามันหงมันหน้ามาจากไหนพวกนี้ตายตายไปซะในระหว่างนี้ทุกคนเราก็ขอตัวไปตีล่า Enderman พวกนี้ก่อนเนาะก็เดี๋ยวเราจะขอตีสักประมาณสัก2ชุดแล้วกันเนาะน่าจะพอมั้ง
A few moments later.
ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะในการตี Enderman เพราะบางตัวมันก็ไม่ drop บางตัวก็ drop เราก็ต้องสุ่มๆดวงกันไป ก็เลยใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรอ่ะตอนนี้เราก็ได้ตาม limit ที่เป้าหมายที่เราต้องการแล้วก็หวังว่า 2 ชุดนี้จะพาเราไปสู่ประตู The End ได้เนาะก็อย่างต่อไปเลยทุกคนเราก็จะไปที่ปราสาทเนเธอร์นั่นเองแต่ระหว่างทางเราก็ได้เจอพวกตั้งด่านจ้าก็บอกเลยว่าพวกนี้ไปเก็บค่าผ่านทางอะไรก่อนไม่ยอมไม่จ่ายไม่จ่ายไม่ยอมไม่จ่ายหนีหนีบิดบิดบิด ก็ส่วนผสมชิ้นที่2นั้นก็คือแท่งไฟหรือว่าที่มันไอตัวที่มันเป็นพ่นไฟได้นั่นแหละเนาะก็ที่มันจะ drop แท่งไฟออกมาก็เป็นส่วนผสมที่2ที่เรานั้นจะมาทำ Ender Portal นั่นเองก็ก่อนอื่นเลยยิงยามยิงอะไรให้หมดก่อนนะเพราะว่าใน Nether นี่ตัวอะไรไม่เต็มไปหมดเลยเนาะก็นั่นแหละกว่าจะไอ้นั่นไม่ว่าจะไปหรือจะกลับทุกอย่างมันก็เหมือนเดิม <laughs> โอเคทุกคนเราก็มาถึงณจุดเป้าหมายแล้วเนาะก็บอกเลยว่าอะไรไม่เต็มไปหมดเลยเนี่ยกว่าจะมาถึงได้นั่นไงแท่งไฟตัวนั้นแต่ก็นี่เลยทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราทำไอ้นั่นไว้ที่ตีแท่ง Blaze หรือว่าอะไรเนาะก็ตีกันไปยาวๆจ้าก็จะเอานี่ไปผสมส่วนการ craft ทุกคนเราก็ craft แท่งไฟออกมาเป็นลูกไฟล่าเนาะเอาแล้วก็ลูกไฟล่าผสมกับ Ender Pearl เนาะก็จะได้ลูกตา Ender Portal มานั่นเองเนาะและระหว่างนี้ก็ตีตีตีไปจนกว่าจะได้ครบกำหนดอันจ้าโอเคเมื่อเราเตรียมของเตรียมตัวเตรียมวัสดุเตรียมการเดินทางอะไรพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปา Ender Portal ก่อนเลยว่ามันจะนำทางเราไปสู่เส้นทางไหนก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยอ่ะ1 2 3ไปอุ้ยก็เป้าหมายของมันก็คือชี้ไปด้านหน้าตรงนู้นเลยนะคือทางด้านหน้าบ้านเราก็เปิดมาอันแรกคือระเบิดหายไปเลยจ้าเมื่อ Ender Portal ชี้ไปทางไหนเราก็ต้องเดินทางตามไปทางนั้นนะทุกคนเมื่อเราเดินไปก็ใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็จะถึง Ender Portal ตอนนี้เราก็มาณสถานที่แรกกันแล้วนะก็พุ่งออกมาจากป่าบอกเลยว่าป่ามันใหญ่มากๆก็จะออกพ้นมาได้นะก็จะมาเจอที่รุ่มกว้างหรือว่าโซนภูเขาแบบนี้และเดินไปเดินมาเราก็เจอสถานที่พักที่แรกของเราแล้วนั่นก็คือหมู่บ้าน NPC จ้าทุกคนก็มาเจอกันเนาะก็เดี๋ยวเราจะออกไปสำรวจเนาะก็เดี๋ยวเราคิดว่าคืนนี้เราจะ AFK แล้วก็พักให้ข้ามไปกลางคืนณที่หมู่บ้านแห่งนี้แล้วกันนะแล้วก็ระหว่างก็สำรวจของปล้นจี้อะไรไปเนาะแล้วก็เจอ NPC ไอ้นี่ด้วยทุกคนก็บอกเลยอยากได้เนาะก็ไม่รู้ว่าจะมี mending ไหมเนาะอ่ะเราก็ขุดปล้นจี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะขอ AFK กันไปยาวๆสุดก็ขึ้นวันใหม่สักทีเนาะก็พระอาทิตย์สวยๆงามๆนั้นมันช่างโอ้ยออร่าตอนเช้าจริงๆนะทุกคนก็เมื่อตอนเช้าเสร็จแล้วเราก็ถึงเวลาไปกันต่อจ้าก็ถึงเวลาปา
ใน
Ender Pearl แล้วก็จุดมุ่งหมายก็ขออย่างเดียวว่าอย่าอยู่กลางทะเลเลยไม่งั้นคุณลำบากแน่อ่ะและระหว่างนี้ก็สอดส่องดูรอบๆแล้วก็เดินทางกันต่อจ้า
A few moments later.
ตอนนี้คือรู้สึกแบบจะอ้วกกับป่าแล้วเอ้ยเมื่อไหร่จะออกสักทีอ่ะคือแบบป่าเยอะมากเดี๋ยวป่าดำป่าอะไรเนาะวิหมู่บ้านวิและตีสุดทุกคนก็เจอหมู่บ้านหลังแหล่งที่2อีกแล้วก็บอกเลยหมู่บ้านเยอะมากเลยฉันว่าประตู Ender Portal รอบนี้น่ะอยู่ใต้หมู่บ้านแน่ๆระหว่างนี้ทุกคนก็มืดพอดีนะเดี๋ยวก็คิดว่าจะพักคืนที่นี่อีกเช่นเคยนะ AFK ก็ไป AFK ก็ยาวๆให้ฟังเพลงฟังอะไรเนาะเฮ้ยหลับในที่สุดก็เช้าสักทีเนาะก็พระอาทิตย์สวยมากเลยตอนเช้าอะทุกคนนะก็เรามาปล้นจี้อะไรก็ดูของดูสำรวจหมู่บ้านไปนะว่ามีของอะไรบ้างตาม step รูปอะไรตาม step luxury ในหมู่บ้าน NPC นะระหว่างนี้เจอเข็มทิศเจออะไรเนาะและเมื่อหมดอะไรเราก็ไปกันต่อจ้า หุยหุยอย่าบอกนะว่าหุยหมู่บ้าน ABC อีกแล้ว อยากจะกรี๊ดทุกคนคือก็บอกแล้วเจอหมู่บ้าน ABC แล้วก็รอบนี้ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่ไม่แพ้กับหมู่บ้านเมื่อกี้เลยเนาะอุ้ยหมู่บ้านเยอะมากและระหว่างนั้น
เลยอะ
Ender Portal เราก็เกิดปฏิกิริยาผิดปกตินั่นก็คือมันชี้ไปด้านล่างใต้หมู่บ้านหลังนี้ทุกคน แล้วมันอยู่ตรงบ่อน้ำใต้บ่อน้ำจริงๆด้วยกะแล้วว่าต้องตู่ใต้หมู่บ้าน ABC เนาะก็บอกเลยไม่รอช้าขุดกันไปยาวจ้าก็คือมันอยู่ข้างใต้นี้จริงๆด้วยระหว่างนั้นขุดไปขุดมาเจอจริงๆด้วยทุกคนก็ขุดไปก็คือแบบเจอด้วยแล้วก็มาเจอตรงประตูพอดีเลยทุกคนนี่เห็นไหมเจอ silverfish ต้อนรับเราอยู่พอดีแล้วเราอย่างแรกเลยเมื่อเราลงมาก็ต้องรีบมาขุดกรงนะแต่มันไม่ขุดก็ต้องตีมันให้ตายก่อนนะอีเจ้าพวกนี้เพราะกรงนี้มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบเอาไว้แบบดักเฉยๆเนาะก็เจอปุ๊บก็ต้องทุบปับทุบทันทีเลยนี่อุ้ยในที่สุดเราก็เจอประตู Ender Portal แล้วในที่สุดก็ถึงเวลาไปพิชิตบอสตัวแรกแล้วแต่ก่อนเลยทุกคนใน Stronghold แห่งนี้มันจะมีพื้นที่ให้เราสำรวจด้วยก็บอกแล้วไม่น้อยนะในสถานที่อื่นๆทันทีเนาะก่อนเราจะไปทุกคนเดี๋ยวเราจะขอไปสำรวจก่อนแล้วกันก็บอกเลยตื่นเต้นนะทุกคน EP หน้าจะได้ไปตีมังกรกันแล้วก็เปิดมารอบแรกเลยนะแล้วก็เจอซอมบี้เต็มไปเลยแล้วก็สงสัยก็ลองเดินตามทางไปเลยทุกคนรู้ไหมว่าเจออะไรคือเจอกรง spawn จ้าอันนี้เลยทุกคนก็บอกเลยว่าคือเซอร์ไพรส์ชูรี่มากคือจะอีสโมกแอร์เนาะอุ้ยทุกคนจะคิดว่าแบบเดี๋ยวที่นี่เป็นบ้านหลังที่2ดีไหมคือแบบที่ฟาร์มเวลเดี๋ยวนี้ที่อะไรเพราะเดี๋ยวจะต้องแบบไปทำที่ฟาร์มเวลในเอ็น Ender ในเมือง The End อีกเนาะคือมันจะเลิศหรูอลังการมากเลยเนาะอุ้ยคือแบบมันดีเกินไปทุกคนคือแบบเป็นประตู The End แล้วก็มีที่ฟาร์มเวลในตัวด้วยคือเลิศนะแล้วระหว่างนี้ก็มาดูของดูอะไรแล้วก็สังเกตไปเรื่อยจ้ะทุกคนก็บอกเลยว่ามีพื้นที่ใหญ่มากและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคือหอสมุดใน Stronghold นั่นเองทุกคนก็จุดๆนี้จะเป็นจุดที่คนในโบราณสมัยก่อนในโลกไหมครับเอาไว้ทำวิจัยอะไรต่างๆในโลกต่างมิติหรือว่า The End City นั่นเองเนาะก็บอกเลยว่ามีความเป็นมาประวัติซับซ้อนอยู่เยอะแยะมากมายก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะชอบความลึกลับแบบนี้มากๆระหว่างเดินทางไปแล้วก็เจอหีบสมบัติด้วยจ้าทุกคนก็ในหีบนี้ทุกคนก็จะมีอะไรบ้างเนี่ยเรามาดูกันก่อนแล้วกันก็บอกเลยนานๆจะแบบจะมาตะลุยทีคือไม่มาตะลุยนานมากอุ้ยมีหนังสือแล้วก็มีอะไรวะมีแผ่นศิลาด้วยทุกคนก็แผ่นศิลาเดี๋ยวต้องไปดูนะว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรอ่ะก็เดี๋ยวต้องไปศึกษาอะไรเยอะแล้วทุกคนก็มาดูแค่ประวัติอย่างเดียวเนาะและนี่ระหว่างนั้นก็เจออีกกล่องหนึ่งจ้าก็เจอห้องสมุดอีกหลังที่สองนะก็ที่นี่ก็มีอยู่แค่กล่องเดียวก็บอกเลยมีสมุดมีของดีมากแล้วก็เจอกล่องตามทางตามอะไรแบบนี้ก็บอกแล้วของแย่แย่กว่าในห้องสมุดอีกน้อยเวอร์ ก็เมื่อสำรวจอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำทางเข้าให้มันโดดเด่นนะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเดินไปเดินมาแล้วหลงอีกคือที่นี่มันค่อนข้างจะเป็นเขาวงกตนะแล้วเมื่อเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยทุกคนก็อย่าลืมสำรวจรอบๆนะเผื่อเราแบบพลาดโอกาสพลาดอะไรไปอีกเนาะเพราะมันน่าจะมันคือที่นี่มันค่อนข้างใหญ่โอเคเราก็สำรวจอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวจะไปที่ประตูกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปวางลูกตาเผื่อๆเอาไว้ก่อนแล้วกันก็บอกเลยว่า EP หน้าเรานั้นจะมาพิชิตบอสมังกรกันจ้าก็นี่เลยทุกคนตื่นเต้นอะไม่ได้ไปตีบอสมังกรนานมากส่วนใหญ่เล่นเล่นเลิกเลิกเล่นเล่นเลิกเลิกแล้วก็มีปัญหาเนาะก็รอบนี้ก็บอกเลยว่าสัญญาว่าจะทำให้มันดีที่สุดนะทุกคนก็ได้สุดก็ได้ตีมังกรแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นนะทุกคนก็ระหว่างนี้เราจะมาเตรียมประตูนรกเตรียมประตูอะไรเพื่อที่ทำทางวาร์ปในนรกนั่นเองจะได้เดินทางได้สะดวกก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการตะลุยหา
โอเค
Stronghold หรือประตู The End นั่นเองเนาะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของเราได้เสมอทุกคนแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้กับการหา Stronghold เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนก็มาดูกันว่า EP หน้าเราจะมาชิดมังกรได้หรือไม่